สาคร สาครมาป่นปลานี่ สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้า มาป่นปลาเฮ้ย เร็วๆ กำลังอุ่นลาบเทาอยู่ทุกคน เมื่อคืนนี้ลาบเทาแซ่บๆ พี่น้อง แต่ว่าเค็ม แม่มินเฮ็ดกินเท่าใดมีแต่เค็ม สงสารหมากไข่ล้างกูมาก
จะป่นปลาให้กินแล้ว
ข้าวดีหรือยังเนี่ย
อุ้ย อุ้ย ยังไงน่ะ อุ้ย นี่ไงน่ะ
แม่ฉันมาแล้ว
ไปป่นปลาให้กินหน่อยแล้ว จะเล่นได้อยู่ที่นั่นแหละ โอ๊ย
ลาบเทาพี่น้อง บอกเลยว่าแซ่บ เย้ ข้าวดีดแล้ว จะได้กินแล้วเธอ อีแม่ อีแม่ ตามหัวเด้ หัวเด้ เหลือแต่สองหัว ตัว ลงมาเด้อ ลงมา อย่าไปว่ามันเป็นอายนะ ลาบเทาอีแม่
ว่าแล้วบ่ แม่ก็เลี้ยงลูกก็แม่ เลี้ยงตัว
หอม
เรื่องเลขของเราได้ครับ
ปลาค่อทุกคน ระวังแกบเลยเฮ้ย แกบแน่นปลาแดกนะ
ว้าย โอ้ย ยายนี่ ตามพ่อคุณนะเฮ้ย ยังไม่ได้ตามพ่อคุณนะ โอ้ย ทางนี้เลยซื้อกว่า เออ ต้นหอม คนต้นหอม
ต้นหอมมีอยู่ได้
มันเน่า
มักเล่นมีอยู่ มักเล่นบ่มี เอามักเล่น กินไปแล้วมื้อนั่นนะ ผักกาดขาวนะ
หัวหนึ่ง
อะไรหรือ
พี่น้องปองปายหิวข้าวเด้ เจ้าเผ็ดบ่จัก อย่าไปใส่เบิดได้ ต้นน่ะต้มแล้วหรือบ่ในกระต่าน่ะ
ยังแล้ว
เอา
ต้มสองหม้อให้เขา
ต้มทอด
มันพอกิน
มนุษย์เตากับครูออกไปแล้ว ใส่แป้งนัวลงไปบักหลายหนึ่ง ฟ้าวกินข้าวแล้วสิฟ้าวไปไลฟ์สดขายหมากเงาะคือเก่าพี่น้องป้องปาย เพราะว่ายังประมาณ 38-39 กิโลนี่แหละ แต่งหน้าโลดแม่ ปลาค่อ
เจ้ากับครูเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเขาเอาลงมาอยู่เทิง
เออ 40 บาท เอามาโลด
ว่านี่ก็ค่าถ่านมันเด้อ 300
เอื้อยนะ ชีวิตกูคือมีแต่ค่าแท้วะซุมื้อนี้ หือ มันใส่มันจะเอาลง
ขายของมาก็ซื้อถ่านนั่นแหละ
มันต้องปลาดุกเฮ้ย ต้องบ่มีก้าง อันนั้นก็ต้มถั่วดิน ที่คุณป้าเหมามื้อนั้น จะเอาไปให้เด็กๆ นักเรียนกิน
ก็หมอโอเคเลยเนาะ ผู้ปกครองนั่นน่ะแหละ
เอาไปให้ทอดก่อนเขาสิเลิก ใส่เฮ้ย นายอยู่ เอาไว้เด้อตัวหนึ่งนะ
เอาดีแล้วบ่
ดีแล้ว เปิดไว้โลด ถอดเลย
ข้าวไอ้ฮักแล้วเนี่ย
อ้าว ลาบเทาพี่น้อง แซ่บแซ่บหักเค็ม มันลาบสิหยังเกาะ
ปลาดุกตัวหนึ่ง
มากินข้าวเช้าด้วยกันนะทุกคน นี่ได้หมากเงาะเฮาพี่น้อง พี่น้อง หมากเงาะค้างคืนก็สิเป็นสีหนึ่งเด้อพี่น้อง มื้อวานนี่บักงามๆ นะ มื้อนี้มันแห้ง เพราะว่าได้ก็เป็นจังซี่ แม่ เข้าลงมาเลยเดี๋ยวนี้ มากินข้าวซัว
แซ่บนี้หมากถั่วดินนะหวานๆ เลยพี่น้อง
อยากไปปากซ่องให้ห้องท้องแตก ตัวท้องห้อง พี่น้อง ป่นปลาข่อกับลาบเทา อาหารเช้าของเราวันนี้ มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง แซ่บเด้อพี่น้อง
เอาไว้
เออ สิกิน พอเฮ้ย งัวน้อยๆ เพราะว่าเนาะ มันลิ้วใส่ข้าวมัน จะมาหวานฉ่ำ
มีเสือกกับผูกคอ
มากินข้าวก่อนจีโน่ แดง
ซื้อซอยมันบักแขวเมื่อวาน แบกตั้งแต่หน้ามาฮอดครัว
โอ้
แบกหลานมาให้
มันมาส่งได้เดี๋ยวนี้
เอามันแบกแต่หน้ามันไว้อยู่ครัว แล้วอีเอื้อก็ไปหามาอยู่ครัว
เอาสะเล้งไป
ข้าวบ่งามได้ปีนี้
ส่ำนี้เด้อพี่น้อง